เป็นคุณจะเชื่อไหมว่าเหตุบังเอิญแบบนี้จะเกิดขึ้นได้จริงๆ นี่คือข้อสันนิษฐานจากทีมชันสูตรพลิกศพของคดียีน แฮกแมนดาราฮอลลีวูดที่เสียชีวิตปริศนาในบ้านของตัวเขาเอง 26 กุมภาพันธ์มีการพบศพดาราฮอลลีวูดยีน แฮกแมนนอนล้มเสียชีวิตอยู่ในบ้านของตัวเขา ซึ่งมีไม้เท้ากับแว่นกันแดดของเขาเนี่ยตกอยู่แถวๆนั้นด้วย ตำรวจที่เข้ามาตรวจเนี่ยก็ตรวจเพิ่มว่ามีภรรยาของเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำมีฮีเตอร์ตกอยู่บริเวณแบบแถวๆหัวเขาด้วย ซึ่งนอกจากนั้นนะก็จะมียากระจายอยู่เต็มที่วางของในห้องน้ำตรวจเพิ่มอีกก็พบว่ามีน้องหมาของในบ้านหลังนี้เสียชีวิตอยู่ในตู้เสื้อผ้า ส่วนอีก2ตัวก็คือยังวิ่งเล่นอยู่ในภายในบ้านอยู่ในสวนอยู่ คลิปก่อนหน้านี้เคยเล่าไปแล้วว่ามีข้อสันนิษฐานหนึ่งไป ซึ่งถูกปัดตกไปแล้วเรียบร้อย แต่คลิปนี้มีข้อสันนิษฐานใหม่มาเพิ่มอีก โดยทีมชันสูตรพลิกศพได้ตั้งสมมติฐานไว้แบบนี้ เรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากความบังเอิญ มันเป็นการเสียชีวิตโดยธรรมชาติทั้งหมดเลยโดยยีน แฮกแมนเนี่ยอาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตั้งแต่ตอนช่วง 9 วันก่อนพบร่าง จากหลักฐานใหม่ที่เขาพบเจอคือเครื่องกระตุ้นหัวใจที่ถูกฝังอยู่ไว้ ก็คือมันหยุดทำงานตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ก็รวมแล้ว 9 วัน ในวันเดียวกันนี้เองภรรยาของเขาเข้ามาแล้วก็มาพบเลยทำให้ภรรยาตกใจคิดว่ามีปัญหาอะไรก็เลยรีบไปหยิบมาไปหยิบจากในห้องน้ำเพื่อเอามาให้สามีกิน แต่ด้วยความที่ว่าเธอแก่แล้วก็เลยช็อกมีอาการโรคหัวใจกำเริบตามมาหัวใจล้มเหลวในจังหวะที่กำลังหายาในห้องน้ำก็เลยช็อกลงไป ทางด้านน้องหมานะครับก็คือนอนเสียชีวิตอยู่ในที่นอน ซึ่งมันอยู่ในตู้เสื้อผ้านั่นแหละสาเหตุเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าอดอาหารจากการที่ไม่มีคนมาให้อาหาร เพราะว่าเจ้าของก็คือเสียชีวิตทั้งคู่ และจริงๆแล้วเนี่ยอายุแก่มากๆแล้วด้วย เลยทำให้แบบอดน้ำอดข้าวไม่กี่วันเนี่ยก็อยู่ไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตลงที่สุด ส่วนอีก2ตัวที่เหลือเนี่ยจริงๆยังเด็กกว่าก็เลยแบบพออดทนไหวยังพอวิ่งไปวิ่งมาได้อยู่ แล้วก็พยายามที่จะเอาชีวิตรอดอยู่หรือเปล่า ก็เพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับ ฟังคดีนี้มาคิดว่ามันบังเอิญขนาดนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่า หรือมันเป็นแค่การจัดฉากของคดีฆาตกรรมจริงๆ